โอเคครับนักศึกษาครับวันนี้ก็เป็นกลุ่มสุดท้ายเนาะ วันนี้นะครับก็จะเป็นการสอบนะครับ oral presentation นะครับของ mini project นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชานะครับเรื่องเฉพาะทางวิศวกรรมของปีการศึกษานะ1/2556นะครับก็อาจารย์ขอให้นักศึกษานะครับนำเสนอผลงานวิชาการต่างๆนะครับ ที่นักศึกษาทำมาซึ่งผลงานวิชาการของนักศึกษาตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเขียนบทความวิจัยนะครับเพื่อตีพิมพ์วารสารในระดับ ในระดับชาตินะครับในวารสารสมาคมวิศวกรรมเกษตรแห่งประเทศนะครับอ่ะงั้นเริ่มเลยครับผม
ครับ กราบเรียนอาจารย์และก็ท่านผู้เข้าร่วมรับฟัง mini project ของเราทุกคนนะครับ วันนี้นะครับกลุ่มของพวกเราครับก็จะมานำเสนอผลงานวิจัย mini project ในวิชากระบวนการอบแห้งครับ กลุ่มของผมนะครับมีสมาชิกดังต่อไปนี้นะครับ คือผมนะครับนายยุรนันท์บุญปันครับ
ผมนะครับนายสุรพงษ์ ยืนยงคีรีมาศครับ
ผมนะครับนายเจริญ ภูริบริบูรณ์ครับ
ผมนายวีรภัทร จันทร์เป็งครับ
ครับซึ่งเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีศึกษาสาขาวิศวกรรมอาหารคณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้เชียงใหม่ครับ ครับใน mini project ของเรานะครับเราเลือกที่จะศึกษาการอบแห้งขมิ้นชันแผ่นครับทั้งนี้เนื่องจากว่าขมิ้นชันมีคุณค่าทางเภสัชวิทยาครับและขมิ้นชันเองเนี่ยยังเป็นสมุนไพรไทยที่มีคุณค่าสามารถต่อยอดเชิงพาณิชย์พัฒนาไปสู่กระบวนการผลิตสีผสมอาหารแบบธรรมชาติก็ได้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับในการศึกษาเกี่ยวกับขมิ้นชันอบแห้งเนี่ยพบว่ายังมีการศึกษาอยู่ในวงแคบครับดังนั้นครับกลุ่มในงานวิจัยของเราหรือว่า mini project นะครับจึงเลือกที่จะศึกษาการอบแห้งขมิ้นชันครับ โดยวัตถุประสงค์ในการศึกษาก็จะมี 3 ข้อดังต่อไปนี้นะครับข้อ 1 ก็คือเพื่อศึกษาหาจุลพลศาสตร์การเปลี่ยนแปลงอัตราส่วนความชื้นของขมิ้นชันแผ่นในระหว่างการอบแห้งด้วย ลมร้อนที่อุณหภูมิต่างๆครับข้อ 2 เพื่อวิเคราะห์หาค่าสัมประสิทธิ์การแพร่ความชื้นประสิทธิผลครับ และค่าพลังงานการกระตุ้นในระหว่างกระบวนการอบแห้งครับ ข้อ3ครับเพื่อศึกษาหาผลกระทบของอุณหภูมิครับต่อการเปลี่ยนแปลงสีของขมิ้นชันทั้งในระบบสี CIE และระบบสีมูเซลครับ ต่อไปนะครับขอเชิญคุณสุรพงษ์มาพูดในหัวข้อของ อุปกรณ์และวัสดุการทดลองครับ
ครับในส่วนนี้ครับเราจะเริ่มตั้งแต่นำขมิ้นชันที่มีความสุกแก่ใกล้เคียงกัน มาทำความสะอาดและแช่เป็นเวลาแช่เย็นที่ 4 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 24 ชั่วโมง หลังจากนั้นเราจะนำมาปอกเปลือกและเข้าเครื่องสไลด์ต่อไป
ครับ
เมื่อ
แสดงว่าในงานวิจัยของคุณเนี่ยคุณได้ควบคุมนะครับตัวอย่างเนาะควบคุมวิธีแรกก็คือเรื่องของระดับความสุกของขมิ้นชันคุณไปขัดมาถูกไหม
ครับ
จากนั้นก็แช่ตู้เย็นเพื่ออะไรครับ
เพื่อปรับสมดุล
แล้วก็อีก
ความชื้นครับ
objective หนึ่งก็คือเรื่องของการ
การ
ยืดอายุการเก็บรักษาเนาะแล้วก็ตอนคุณสไลด์เนี่ยคุณปอกขมิ้นชันเป็นยังไงครับ
อายุรักษาครับ ปอกขมิ้นชันให้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์ ลูกทรงกระบอกให้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันครับ
แล้วก็เข้าเครื่องสไลด์
แล้วเข้าเครื่องสไลด์ให้มีความหนาประมาณ 1.1 มิลลิเมตรครับ
คุณรู้ได้ไงว่าเครื่องสไลด์คุณมันปรับความหนาได้ปะ
ไม่ได้ครับ
ซึ่งเราได้ตั้งไว้ก่อน
ตั้งไว้ก็คือขนาดของช่องว่างใบมีด
ครับ
แล้วก็มาหาค่าความชื้นโดย AOAC
OAC
ที่อุณหภูมิเท่าไหร่นะ
105 องศา
เป็นเวลา
เป็นเวลา 24 ชั่วโมงครับ
นะก็เอาค่าน้ำหนักที่เกิดขึ้น
ไปวิเคราะห์หาความชื้นต่อไป
โอเคต่อไปครับ
ครับในส่วนของการหาความชื้นนะครับ เราสามารถหาความชื้นที่อยู่ในรูปของความชื้นฐานเปียก เมื่อเราได้ความชื้นฐานเปียกเราสามารถนำมาคำนวณเป็นความชื้นฐานแห้งต่อไปได้ครับ ในส่วนของกระบวนการอบแห้ง เราจะใช้เครื่องอบแห้งแบบเทไดซึ่งมีการควบคุมทิศทางการไหลของอากาศ เป็นทิศทางเดียว และในงานวิจัยของเรา เรา ใช้ การศึกษาบนสมมติฐานของการอบแห้งแบบ Single Layer ซึ่งจะศึกษาเฉพาะอุณหภูมิเท่านั้นครับ
ซึ่งจะศึกษาเฉพาะฟังก์ชันของอุณหภูมิเท่านั้น
ครับ
โอเคครับต่อไป
ต่อไปในส่วนของหลักการและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องขอเชิญคุณเจริญครับ
โอเค
ครับผมส่วนหลักการในทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการอบแห้งนะครับ การอบแห้งในทั่วไปนะครับ เราจะสามารถอธิบายได้อยู่ในรูปของกราฟที่เป็นการเปรียบเทียบ มวลความชื้นในระหว่างการอบแห้งนะครับโดยทั่วไปนะครับเราจะสามารถแบ่งได้อยู่ใน3ช่วงด้วยกันนะครับ ช่วงแรกนะครับ เราจะเรียกว่าช่วงนี้ว่า heating up period นะครับ ช่วงที่2ครับเป็นช่วงของ constant rate นะครับและสุดท้ายครับช่วงที่3ครับช่วงของ falling rate นะครับ ซึ่งแบบจำลองที่เราจะนำมาทำนายการอบแห้งนะครับ เราจะสามารถอธิบายได้อยู่ในรูปของ semi empirical และ semi theoretical ได้นะครับ ในการศึกษา mini project ครั้งนี้นะครับ เราจะศึกษาแบบจำลองที่มีความเกี่ยวข้องกับวัสดุทางการเกษตร ที่มีลักษณะเป็นแผ่นสไลด์นะครับ โดยเราศึกษาไปทั้งหมดแบบจำลองทั้งหมด4แบบจำลองด้วยกันนะครับ ได้แก่แบบจำลองของนิวตันแบบจำลองของเพจแบบจำลองของแฮนเดอร์สันแอมพาริและลอการิทึมิกนะครับ ในการหาอัตราส่วนความชื้นนะครับ เราจะสามารถหาอัตราส่วนความชื้นได้อยู่ในรูปของ moisture ratio นะครับ ซึ่งเป็นตัวแปรรายมิติดังสมการนี้นะครับ ต่อมาครับแบบจำลองที่เราเลือกมานะครับ เราจะมีดัชนีบ่งบอกถึงแบบจำลองอยู่ 3 ค่าด้วยกันครับ ได้แก่ค่า r square ค่า root mean square error และค่า chi square นะครับ ซึ่งแบบจำลองที่เราจะเลือกนะครับ เราจะเลือกแบบจำลองที่มีค่า r square สูงที่สุดนะครับ และมีค่า root mean square error และค่า chi square ที่ต่ำที่สุดนะครับ จากกล่าวข้างต้นนะครับ ในช่วงของ falling rate นะครับ เราจะสามารถหาค่าการแพร่สัมประสิทธิ์การแพร่ประสิทธิผลนะครับ ได้ในความสัมพันธ์ของ Fick's second law ครับดังสมการนี้นะครับ ค่าสัมประสิทธิ์การแพร่ประสิทธิผลครับ จะเป็นฟังก์ชันของอุณหภูมินะครับ ซึ่งเราจะนำเข้าไปสู่ความสัมพันธ์ของอาร์เรเนียครับ เพื่อไปวิเคราะห์หาค่าพลังงานกระตุ้นต่อไปนะครับ ดังสมการนี้นะครับ หลังจากนั้นครับเมื่อเราได้เราจะนำขมิ้นชันของเราครับมาวัดค่าสีนะครับด้วยเครื่องสเปกโทรโฟโตมิเตอร์นะครับ โดยเราจะวัดค่าสีอยู่ 2 ระบบด้วยกันครับ ได้แก่ครับระบบแบบ CIE แล้วก็ระบบแบบ Munsell นะครับ ซึ่งระบบแบบ CIE นะครับเราจะมีค่าพารามิเตอร์อยู่ 3 ตัวนะครับที่สามารถบ่งบอกถึงค่าสีนะครับ ได้แก่ค่า R ค่า L star ค่า A star และก็ค่า B star ครับ ส่วนในส่วนของระบบ CIE แบบ Munsell นะครับ เราจะสามารถอธิบายได้อยู่ในรูปของค่าสีสันนะครับ ค่าความสดนะครับ แล้วก็ค่าแตกต่างความชื้นโดยรวมของขมิ้นชันนะครับ ต่อไปนะครับหัวข้อต่อไปครับขอเชิญคุณนินันท์ครับ
ครับผม <coughs> จากผลการวิจัยครับนี่ก็เป็นกราฟครับความสัมพันธ์ระหว่าง moisture ratio นะครับเทียบกับ drying time ครับจากกราฟนะครับจะสังเกตเห็นว่ากราฟลักษณะของกราฟจะเป็นแบบ exponential curve ครับ โดยในการศึกษาของเราเนี่ยเราจะใช้อุณหภูมิในการอบแห้ง 55 องศานะครับพบว่าใช้เวลาในการอบแห้งอยู่ที่ 235 นาที อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียสใช้เวลาในการอบแห้ง 205 นาที อุณหภูมิ 65 องศาเซลเซียสใช้เวลาในการอบแห้ง 170 นาที อุณหภูมิ 70 องศาเซลเซียสใช้เวลาในการอบแห้ง 145 นาที และอุณหภูมิ 75 องศาเซลเซียสใช้เวลาในการอบแห้ง 120 นาทีครับ โดยจะสังเกตเห็นว่าระดับของอุณหภูมิที่สูงขึ้นครับจะช่วยให้ลด จะทำให้ เวลาในการอบแห้งลดลงครับ
ก็แสดงว่าอุณหภูมิที่เกิดขึ้นเป็นไงครับการเพิ่มอุณหภูมิก็จะทำให้เร่งอัตราการอบแห้งได้มากขึ้นนะครับซึ่งส่งผลทำให้ประสิทธิภาพการ ลดเวลาในการอบแห้งเป็นไงครับลดลงอันนี้ตัวเลขที่อาจารย์อยากจะถามยุรนันท์เนาะ55ยุรนันท์บอกว่าใช้กี่นาทีนะ
ลดลงครับ 235 นาทีครับ
จากความชื้นจากเท่านี้เหลือความชื้นสุดท้ายเท่ากันหมด
ครับ
พอ60อ่ะใช้ความชื้นเหลือเท่าไหร่ใช้กี่นาที
60 ใช้ 170 นาทีครับ
กูก็แสดงว่าเท่าไหร่
205 นาทีครับ
แสดงว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้น5องศาสามารถลดเวลาได้30นาที
ครับ
คิดเป็นกี่เท่าลองคิดให้อาจารย์ขำๆดิสมมติ30นาทีส่วน230คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ 30 นาทีส่วน
230
230
ใครมีเครื่องคิดเลขกดเลย
4 10ประมาณ10
ประมาณเท่าไหร่ครับ30นาทีส่วน
30 นาทีส่วน
235
12.76หรือเปล่าครับ
อ๋อแสดงว่าเพิ่มขึ้น5องศาลดเวลาในการอบแห้งได้ 12%
ครับ
งั้นคิดให้อาจารย์ต่อสิ60มา65ลดไปกี่นาทีครับตอนแรกถามก่อนลดไปกี่นาทีลดไปอีก30นาที ฮะลดไปอีก30นาทีป่ะ
อ่า
170 205ลบ170
ครับ
เป็น35นาทีอ่ะ35ส่วน205เป็นเท่าไหร่ครับ
17%
17% โอ้ แสดงว่าไงครับแสดงว่าถ้าเกิดช่วงอุณหภูมินะครับเพิ่มมาอีก5องศาจาก60ถึง65มีประสิทธิภาพในการลดเวลาได้สูงขึ้นอีกเป็น 17% ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง
ครับผม
แสดงว่าถ้าเกิด65เป็น70อ่ะ
20%
เท่าไหร่นะ
20%
เฮ้ยใช่อ่ะ
15เท่าไหร่ครับ
25หาร170ได้เท่าไหร่ ไอ้3025หาร170ได้
14%
เออ ถือว่า ก็แสดงว่ามันก็ยังสอดคล้องกับ paper ใช่ไหมที่เราคุยกันเนาะแสดงว่าช่วงที่เหมาะสมที่สุดนะครับในการอบแห้ง และมีประสิทธิภาพในการลดเวลาในการอบแห้งที่สุดน่าจะเป็นช่วงไหนครับ
ช่วงอุณหภูมิ 60 ถึง 65 ครับ
ถึง 65เนาะโอเคป่ะเราต้องวิเคราะห์เชิงสังเคราะห์แบบนี้ ใช่ไหม ยุรนันท์พูดได้ดีมากต่อเลยครับ
ครับ ก็จะนำไปสู่การวิเคราะห์หาค่าแบบจำลองทางคณิตศาสตร์นะครับ โดยที่เราจะใช้โปรแกรม Minitab โดยใช้คำสั่งของ Nonlinear Regression ครับในการคำนวณหาค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ของในแต่ละแบบจำลองนะครับ แล้วก็จะใช้โปรแกรม Excel ครับในการคำนวณหาค่า R square Chi square และ Root mean square error ครับ ในการศึกษาเนี่ยพบว่าแบบจำลองของเพจครับเป็นแบบจำลองที่มีความแม่นยำและก็เหมาะสมในการทำนายอัตราการเปลี่ยนแปลงความชื้นของขมิ้นชันแผ่นในระหว่างการอบแห้งด้วยลมร้อนครับเมื่อเปรียบเทียบกับแบบจำลองอื่นๆนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากว่าแบบจำลองของเพจให้ค่า R square สูงที่สุด แต่ให้ค่า chi square และ root mean square error ต่ำสุดครับ นอกจากนั้นครับยังสังเกตเห็นว่าค่า k จะเพิ่มขึ้นเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นครับ ในขณะที่ค่า n จะลดลงเพียงเล็กน้อยเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นครับ ถัดมานะครับในเรื่องของการทดสอบหนึ่งในวิธีที่นิยมในการทดสอบนะครับก็คือการนำเอาข้อมูลที่ได้จากการทดลองนะครับ มาทำการเปรียบเทียบกับข้อมูลที่ได้จากการทำนายด้วยแบบจำลองครับ ซึ่งพบว่าข้อมูลที่ได้จากการทำนายด้วยแบบจำลองในที่นี้ก็คือแบบจำลองเพจนะครับ จะมีความสัมพันธ์ใกล้เคียงกับเส้นทวนสอบ หรือว่าเส้น calibrate curve ครับหรือว่าเส้น 45 องศานั่นเองครับ ดังนั้นจึงสามารถสรุปเบื้องต้นได้ว่าแบบจำลองของเพจครับเป็นแบบจำลองที่มีความแม่นยำก็เหมาะสมในการทำนายค่าอัตราส่วนความชื้นครับผม แล้วก็ต่อไปนี้ครับขอเชิญคุณวีรพัฒน์มาพูดในหัวข้อต่อไปครับ
ผมต่อไปเรามาดูในส่วนของค่าสัมประสิทธิ์การแพร่ความชื้นประสิทธิผลกันบ้างนะครับ จากตารางก็จะเห็นว่าค่าสัมประสิทธิ์การแพร่ความชื้นนะครับ จะมีค่าเพิ่มขึ้นตามระดับอุณหภูมินะครับ ทั้งนี้ก็เนื่องจากการเพิ่มอุณหภูมินะครับ จะเป็นการเพิ่มระดับพลังงานให้กับกระบวนการอบแห้งนะครับทำให้ลักษณะการเกิด latent heat หรือว่าอัตราการระเหยเนี่ยเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของค่าพลังงานกระตุ้นนะครับ อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าสัมประสิทธิ์การแพร่เนี่ยเป็นฟังก์ชันของอุณหภูมินะครับ ดังนั้นเนี่ยการเพิ่มอุณหภูมิจะทำให้ ทำให้ ค่าสัมประสิทธิ์การแพร่เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ ก็จะได้ลักษณะของความสัมพันธ์ของกราฟดังสไลด์นี้นะครับ และเราจะใช้สมการของอาร์เรเนียสนะครับในการหาค่าพลังงานกระตุ้นนะครับ และพบว่าพลังงานกระตุ้นนะครับมีค่าเท่ากับ 28.49 กิโลจูล per โมลนะครับ สุดท้ายเรามาดูในส่วนของค่าผลกระทบของอุณหภูมิต่อการเปลี่ยนแปลงสีของขมิ้นชันอบแห้งนะครับ ก็พบว่า ค่าสีที่เหมาะสมที่สุดนะครับ จะเกิดที่อุณหภูมิ 60 องศานะครับ เนื่องจากให้ค่าความสว่าง ค่าความเป็นสีแดง แล้วก็ค่าความเป็นสีเหลืองเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ จากผลการทดลองทั้งหมดนะครับ ก็จะสามารถสรุปผลได้ว่าแบบจำลองของเพจนะครับ มีความเหมาะสมมากที่สุดในการทำนาย การเปลี่ยนแปลงความชื้นของขมิ้นชันในระหว่างการอบแห้งนะครับ แล้วก็ค่าสัมประสิทธิ์การแพร่ความชื้นนะครับ เป็นฟังก์ชันของอุณหภูมิ การเพิ่มอุณหภูมิก็ทำให้ค่าสัมประสิทธิ์การแพร่เนี่ยเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ และพลังงานกระตุ้นนะครับ มีค่าเท่ากับ 28.49 กิโลจูล per โมลครับ ค่าสีที่ดีที่สุดนะครับ อยู่ในอุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับข้อเสนอแนะในงานวิจัยนี้นะสำหรับการต่อยอดนะครับ ก็จะสามารถทำได้โดยการ ทดสอบในเรื่องของประสาทสัมผัสนะครับ รวมถึงทดสอบปริมาณสารต่างๆ ของขมิ้นชันครับ กลุ่มของผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
โอเค ไปยืนข้างหน้ายืนข้างหน้าทุกคนเลย ยืนเรียงมีคำถาม โอเค ตามกันมาหน่อยวินตกกรอบแล้วยืนบังจอเลยยืนบังจอเลย ขอ ไม่เห็นบอลเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย อ่ะ
มัน
คำถามสุดท้ายครับ อยากให้ตอบแบบตามความคิดนะครับจากจิตใต้สำนึกเลย นะครับในการเรียนการสอนวิชานี้นะครับเราจะเรียนตามหลักจิตวิทยาข้อหนึ่งเราเรียกว่า learning by doing นะครับคือเราอ่ะไม่ได้เรียนเชิงทฤษฎีเลยเราลงมือการทำมากกว่าแล้วก็ค่อยมาวิเคราะห์ ทำก่อนแล้วก็เรียนรู้ผิดถูกยังไงถูกไหมครับนักศึกษาทำโปรแกรม Minitab เป็นเนาะ Linear Regression เนาะแล้วก็สิ่งที่ต่างๆครับอาจารย์จะถามเป็นรายบุคคลนะครับเราขอเริ่มจากคนที่ตอบได้ พูดไม่ค่อยรู้เรื่องสุดก่อนบอลครับ
ครับ
บอลได้อะไรจากวิชานี้บ้างครับ
อ๋อครับ คือได้กระบวนการทำงาน
เอาจริงๆนะเอาจริงๆนะ
ครับ
เอาจริงๆนะ โอเค โอเค
ได้กระบวนการทำงาน วิธีการเขียน paper ได้ความรู้ของกระบวนการอบแห้ง วิธีการอบแห้ง และก็ การใช้โปรแกรม Minitab ครับ
โอเคโอเค ใจครับใจได้บ้าง
ครับเอาจริงๆนะครับ จากการทำเนี่ยเรียนวิชาเนี่ยครับก็ได้หลายอย่างมากทั้งในเรื่องของความรู้ก็คือผมมีความสามารถในการใช้โปรแกรมวิเคราะห์ทางคณิตศาสตร์หรือว่า Minitab อะไรพวกเนี้ยคล่องขึ้น แล้วก็โปรแกรมในส่วนของการออกแบบเครื่องอบแห้งแบบถาดนะครับโดยใช้โปรแกรม SolidWorks เนี่ยก็ถือว่าได้ความรู้ในตรงนี้เพิ่มขึ้นและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือผมได้เห็นความตั้งใจแล้วก็เขาเรียกว่า
อาจารย์รอฮะเอาไม่ใช่
เขาเรียกว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงในการเรียนว่า ในความเป็นจริงเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องเรียนตามทฤษฎีนะเราสามารถที่จะทำลงมือทำปฏิบัติเองแล้วก็ค่อยนำมาสู่การเขียนการเรียนแบบทฤษฎีได้ภายหลังครับ
เหมือนทดลองก่อนเนาะแล้วก็พยายามตอบเนาะเอางานวิจัยของที่มีอยู่แล้วมาลองทำถูกไหมครับ
ครับผม ครับ
มันก็จะต่างกับการอ่านหนังสือ
ใช่ครับ
นี่เราอ่านหนังสือแล้วเราลองทำถูกไหมอ่ะตั้มครับตั้มเอาสั้นๆเลยนานแล้ว
ก็ได้รู้ในเรื่องของการทำวิจัยนะครับ ลักษณะของการทำวิจัย การวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็การหา ค่าต่างๆของกระบวนการวิจัยครับ ครับผม
อ่ะวินครับไม่เห็นหน้าวินเลยอ่ะเข้ามาหน่อยแล้ว
ครับในส่วนของผมนะครับ ครับในส่วนของผมนะครับ ก็อย่างแรกนะครับก็ได้เรื่องของหลักการก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเรื่องการกับของแห้งหรือว่าทางด้านวิชาการครับแต่สิ่งที่ผม ได้เรียนรู้จากการวิชานี้นะคือการมีความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่ที่เป็นพี่ที่ปรึกษาครับแล้วก็อาจารย์กับพวกผมครับได้มีความสัมพันธ์ที่มากขึ้นครับทั้งนี้ผมก็อยากจะขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาครับแล้วก็รุ่นพี่ที่เป็น ที่มาแนะนำพวกผมนะครับก็ขอบคุณครับ
อ่า ครับไม่เป็นไรอ่ะสรุปสิ่งที่คุณได้คือคุณรู้ ได้เข้ามาสู่ระบบของการทำวิจัยใช่ป่ะครับ รู้ขั้นตอนพื้นฐานใช้คำว่าพื้นฐานเนาะขั้นตอนพื้นฐานของการทำวิจัยที่เกี่ยวกับการอบแห้งถูกไหมครับเกี่ยวว่า คุณรู้ว่าเริ่มต้นต้องทำอะไรก่อนตั้งแต่การเตรียมตัวอย่างการหาความชื้นเริ่มต้นการหาแบบจำลองทางคณิตศาสตร์การทวนสอบมันถูกไหมนอกจากนั้นคุณก็มีการเปรียบเทียบคุณภาพมันด้วย แม้ว่าในงานวิจัยของคุณจะเปรียบคุณภาพสีเนื่องจากเรามีเวลาบีบแค่4 เดือนใช่ไหมแล้วก็เป็นแค่3ธุรกิจใช่ไหมครับในอนาคตคุณก็เลยแนะนำรุ่นน้องว่าอ๋อถ้าจะทำลึกนะครับก็เอางานของผมไปทำต่ออาจจะตรวจสารประกอบ antioxidant อาจจะตรวจเอาไปแช่น้ำคืนตัวแล้วสีมันเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยได้ไหมเพราะว่าคุณหาทั้งมูสเซลแล้วก็ไอ้นี่ถูกไหมครับโอเคไหม อ่ะครับ วิชานี้อยากได้เกรดอะไรครับ
A ครับ
แน่นอนแล้วต้อง A หมดเลยครับทั้ง 4คน
เอาละเอาเทียคน
ก็หวังว่าจะได้เอเหมือนกันครับ
ไม่หวังไม่หวัง
ก็อยากจะได้เอเหมือนกันครับ
บอลก่อนเลย
ได้โอเคแล้ว
ก็อยากได้เอเหมือนกันครับ
โอเคครับโอเคนั้นเราขอให้คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ